ตั้งแต่เอาต้นคูณออกแล้วเป็นเสม็ดแดงอ่ะเหมือนงานผมน้อยลงเลย
ไอ้ จริงป่ะ
จริง
อยากให้พักเห็นน้องเหนื่อย
โอ้ยบีบคอบีบคอ
เห็นน้องเหนื่อย
บีบคอ
มัน
สวนเราจะโดดเด่นที่สุดเลยค่ะ
แน่นอนที่สุดนะลงมาเลยจ้า
แน่นอน
เศร้าเลยอะไม่มีชุดมาเปลี่ยนด้วยตัดสินใจถูกแล้วนะที่ใส่รองเท้าแก้วมา <laughs> ระวังฟ้านะ ดีนะไม่ได้สาบานกับใครไว้ กล้องกะจะเก็บตอนหัวแตกเลยใช่ไหมอีกทีหนึ่งหัวฟาดของแท้20 โลนิกกี้ พี่โรยหินให้แบบนี้นี่ถ้าปวดหลังต้องมานวดให้ด้วยนะ หลังจากที่ผมเข้ามาจัดสวนชั้น 2 ให้กับบ้านนิกกี้นะครับซึ่งเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดไปเรียบร้อยแล้วและวันนี้ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะต่อสวนชั้น 1 ครับแต่ว่าผมมีคลิปก่อนหน้านี้ครับมาดูกันครับว่าวันนั้นเนี่ยเราคุยอะไรไว้บ้างสำหรับเรื่องของสวนชั้น 1 ของบ้านนิกกี้ครับ โอ้ยวันนี้ช่างเต็มเลย
พอจะมาถ่ายเราจะต้องจัดเต็มนิดนึง
จัดเต็มไปนิดนึงมาดูตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขามีต้นหลักอยู่แล้วอันนี้รู้ป่ะว่าเขาเรียกต้นอะไร
คุณรู้ไหม
ต้นรัก
ต้นรัก
พูดไปเรื่อยอะพี่ดุ๊ก
สวีท
พี่ดูเราสแกนเนี่ยเรารู้เลยนี่เห็นไหม
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
ต้นคูณนะ
ต้นคูณใช
เห็นไหมต้น
่
อ๋อเห็น
คูณ
ราชพฤกษ์ห้องนี้เป็นอะไรครับ
แบบนี้เลย
ห้องนี้เป็นห้องทำงานครับพี่
ห้องทำงาน
แอบดูนิดหนึ่งได้
ไปดูกันได้
ได้
ไหม
เลยค่ะพี่ดุ๊กค่ะ
แต่ว่าจะทำแบบรายการ YouTube แล้วก็มีไลฟ์คุยกับ FC อะไรเงี้ยครับ
ถ่ายไลฟ์กัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีมุมที่มองแล้วรีแลกซ์ก็อยากได้อะไรโจทย์ตรงนี้
น้องก็อยากได้อะไรน้องก็บอกพี่ดุ๊ก
จริงๆแล้วหนูเป็นคนชอบน้ำพี่รู้ถ้ามันมีน้ำนิดนึงไม่ต้องเยอะก็ได้ก็น่าจะรู้สึกดีแล้วก็ชอบอะไรเขียวๆอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคน้ำจะอยู่ตรงไหนต้องเล็งเพราะตรงนั้นมันมีประตูเข้าด้วย
ใช่ค่ะ
มันอาจจะต้องทำเป็นทางสำหรับคนเดินเข้า
ไม่แต่พี่ดุ๊กเห็นปุ๊บพี่รู้เลยเหรอมีจินตนาการเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่รู้
โอ้โหคนอย่างพี่จินตนาการแบบล้ำเลิศมากแต่ว่าพอ5 นาทีผ่านไปลืม
ลืมแล้ว
อันนี้เรา mark เอาไว้เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะลงต้นไม้อะไรตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่จะต้องเข้ามารับต้นไม้ใหญ่
โอเค
คือพี่อยากจะเปลี่ยนต้นนี้เนื่องจากว่าพี่อยากให้มันได้ต้นไม้ที่มัน match กับสไตล์บ้าน โอ้ที่เห็นไกลๆนู่นเนี่ยนะครับคือรถขนต้นเสม็ดแดงที่ผมไปเลือกเอาไว้ให้นะครับ จะต้นคูณต้นนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์แต่ว่ามีรอยเจาะของหนอนปลูกไปสักระยะหนึ่งเขาก็อาจจะโดนชัยเพราะฉะนั้นเหมาะแล้วล่ะครับที่จะเปลี่ยนต้นนะ ขึ้นไปแล้ว คูณลอยฟ้าแล้วครับ เราจะยกข้ามรั้วไปนะฮะ ได้ตำแหน่งที่ถูกใจแล้วครับ นี่คือเสม็ดแดงนะครับที่เขาโชว์ตัวมานอกบ้านกับสวนนะครับที่จัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่ทางทีมงานเตรียมเอาไว้สำหรับเป็นโซนที่เป็น hardscape ครับผมพูดบ่อยๆนะครับว่าเรื่องของการจัดสวนบางทีมันไม่ใช่เรื่องของต้นไม้อย่างเดียวเราล้อมเป็นกระบะนะครับเพื่อที่จะยกให้เจ้าต้นเสม็ดแดงเนี่ยสูงกว่าระดับพื้นดินขึ้นมาเล็กน้อย อันนี้จะเป็น step 2 step ครับเป็นเหมือนกับเป็นทางเชื่อมเข้าสู่ห้องทำงาน ผมรู้สึกว่าจุดนี้แหละครับจะเป็นไฮไลท์ที่สามารถมองจากห้องนั่งเล่นได้ แล้วก็จะเห็นสายน้ำที่ไหลลงมาเสียงน้ำที่ทำให้ก้อยเนี่ยสามารถคิดงาน create งานต่างๆได้ แต่ว่าคนที่ปวดหัวที่สุดก็คือทีมงาน โดยเฉพาะคุณหลุยนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำได้ง่าย ๆ เลย ตรงนี้เป็นบ่อนะครับ ซึ่งบ่อเนี่ยคุณหลุยใช้เป็นปูนที่ผสมกันซึมถูกไหมครับ
ใช่ครับใช้น้ำยากันซึม
อันนี้สามารถที่จะแจ้งทางทีม M Concrete ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็สามารถจะจัดมาให้ตรงกับสเปคของเรา
ใช่ครับ
และปูนเขาเป๊ะมากเลยใช่ไหม
ปกติถ้า แกะวันเดียวเนี่ยขอบเนี่ยจะยุ่ย แต่อันนี้แกร่งเลย
แกร่งมากและขอบสวยเป๊ะมากก็คือถึงเวลาเราแต่งอีกนิดหน่อยก็จบเลย
คมครับ ไม่ต้องแต่งเลยครับ
จริงเหรอ เห็นไหมบอกแล้วว่าปูนเขาดีจริงๆ อันนี้ยืนยันจากช่างมืออาชีพเลย และอีกหนึ่งบริการของ M Concrete นะครับ หลังจากที่เราดีลกับ M Concrete แล้วเขาจะส่งลิงก์แบบนี้มานะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเราเลยครับว่าตอนนี้ รถกำลังเดินทางมาถึงจุดไหน มาแล้วปูนขวัญใจผม M Concrete นะครับนี่เป็นรถขนาดเล็กครับ เพราะวันนี้เราใช้ 3 คิว เข้าถึงแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรอกซอกซอยยังไงนะครับ M Concrete ส่งถึงที่แน่นอน หลังในสุด ถอยมา เรียบร้อยส่งถึงที่นะครับ ปูนดีแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะแนะนำส่งก็ตรงเวลานะครับ และที่สำคัญคือคุณภาพเนี่ยนะครับ เทียบเท่ากับการทำโครงการใหญ่ ๆ เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเนื้อปูนวันนี้เป็นยังไง พร้อมแล้วปล่อย ปึ๊บ ทีมงานของเราเนี่ยนะครับร่วมกับ M Concrete เนี่ยได้ protect พื้นที่เอาไว้ ซึ่งถือว่าสำคัญมากเพราะหลังจากที่เราปล่อยปูนลงมาเนี่ยมันจะต้องมีเศษเล็กเศษน้อยกระเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร่วมงานกับ M Concrete ไม่ต้องห่วงเลย วันนี้ผมแวะมาเลือกหินครับที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าไข่ไดโนเสาร์ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของสวนที่ผมจะไปจัดที่บ้านนิกกี้นั่นแหละ ก็จะมีทั้งแกลบแม่น้ำเบอร์ 5 นะครับ แล้วก็มีหินคลาสสีไซส์จัมโบ้นะ 13 ก้อนที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ กองที่เห็นอยู่ตรงนี้คือหินคละสีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา finish งานทั้งหมดเลยของสวนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เรารอคอยกันนานมากก็คือ hardscape เหล่านี้นะครับ งานจะออกมาสไตล์โมเดิร์นครับ กระบะต้นไม้เนี่ยนะครับ เราจะทำเป็นที่นั่ง อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นระบบน้ำไหลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีซึ่งไฮเทคที่สุดในการกรองน้ำนะฮะ ก็คือการใช้เสื้อยืดมารองเอาไว้ อันนี้เป็นกลุ่มไม้ที่ผมซื้อมาเพิ่มเมื่อเช้านี้ อันนี้เป็นไม้ล่าอากาศ เดี๋ยวเราจะมาติดให้เสม็ดแดงมันดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง ถอดรองเท้าแล้วกันนะฮะ กล้องกะจะเก็บตอนหัวแตกเลยใช่ไหม อะไรเนี่ย ฟิโลต้นนี้คือมาโยอินะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะให้เขาเกาะต้นไม้ในอนาคต ผมว่าให้เขาซ่อนตัวนิดๆ แล้วก็เพื่ออนาคตเขาจะได้แบบเกาะขึ้นมาสวยๆ ประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ดู hardscape เราก่อนเป๊ะมาก
ใช่แล้วไปมากส่วนเราจะโดดเด่นที่สุดเลยค่ะ
แน่นอนที่สุดนะ
แน่นอนใช่เลย
มันจะเป็นสไตล์เขาเรียกว่าเป็น modern tropical เพราะว่าคือเส้นสายมันเป็น modern นะครับ มีน้ำไหลด้วยอันนี้น้องสามารถเลี้ยงปลาระดับปลาทองได้
ครับ
แต่เดี๋ยวพี่จะมีหินแล้วก็ไม้น้ำลงในนี้
โอเคค่ะ
แล้วแต่ส่วนใหญ่ด้านนอกเนี่ยจะเป็นสวนหินกับต้นไม้นิดหน่อยเพื่อที่สะดวกในการดูแล
อ่าค่ะ
แต่มุมนั้นจะเขียวหน่อย
ใช่น่ารักใช่เลยค่ะแล้วก็นั่งเล่นเดินเล่นได้
นะครับผม ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ส่วนก้อนนี้เนี่ย บีโกเนียใบฟักทองครับ เห็นแล้วจะนึกถึงฟักทองเพียงแต่ไม่มีลูก <laughs> ไม่ได้เป็นหมัน ไม่ทัน อีกทีหนึ่งหัวฟาดของแท้ ลงมาเลยจ้า เอาละไม่กลัวอะไรแล้วเว้ย ล้อมอันนี้ไว้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะลงหินละเศร้าเลยไม่มีชุดมาเปลี่ยนด้วย อีกทีก็แก้ผ้าละ ยุคคา มีพื้นที่เหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเอาหินธรรมชาติลงอย่าไปตั้งใจเรียงมันนะตัดสินใจถูกแล้วนะที่ใส่รองเท้าแก้วมา <laughs> เป็นคู่ที่ตอนนี้ไม่มีถอดไม่ออกเลยเป็นไม่รู้กี่เดือนแล้วระวังฟ้านะ ดีนะไม่ได้สาบานกับใครไว้ <laughs> หลายๆคนที่ปลูกไม้ล้อมนะครับเขาจะต้องมีการค้ำด้วยไม้ยูคาใช่ไหมผมว่าเราดีไซน์เหล็กเนี่ยในการค้ำเขาเลยใครที่ดู Happy Garden ก็จะเห็นดีไซน์ของเหล็กเยอะแยะเลยแต่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่เราประคองเขาไว้ด้วยเหล็กแน่นหนารับรองไม่ล้มแน่นอนไม่ทันไรเลยมีนกมาสร้างรังนะครับรังที่เห็นอยู่ตรงนั้นแล้วเมื่อกี้พ่อแม่เขามาป้อนลูกเขาด้วยสีเขาสวยมากเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันนกอะไรถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อย อันนี้เป็นไม้รากอากาศที่พี่จะเอามาเกาะเอาไว้เขาไม่ได้ต้องการดินอะไรใดๆก็เลยคิดว่าเอามาสร้างสีสันหน่อยก็เอามา เกาะติดเอาไว้ใช้ตัวเคเบิลรัดสายไฟนี่แหละครับ ที่เห็นอยู่อันนี้คือ geotextile ที่ผมบอกนะครับซึ่งเราจะต้องปูก่อนที่จะลงหิน20 โลนิกกี้ นิกกี้ พี่โรยหินให้แบบนี้นี่ถ้าปวดหลังมึงต้องมานวดให้ด้วยนะ มาเหยียบหลังให้กูด้วยนะเดี๋ยวไปเอาหินก้อนนี้มาลงดีกว่า เฮ้ยสวยอะ เล่นละครเป็นงานอดิเรก งานหลักคือ ทำสวนซะแล้ว ใจรัก ในที่สุดสวนที่รอคอยของนิกกี้และก็ก้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทางเดินที่ เชื่อมต่อระหว่างประตูเล็กที่เข้าบ้านนะครับเข้ามาสู่ตัวบ้านโดยมี step ขึ้นมานะครับและก็ที่สำคัญคือตรงนี้ ที่นั่งเป็นเหล็กไว้สำหรับ นั่งถอดใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านหรือว่ารับแขกกันเบาๆส่วนสวนนี้เนี่ยผมทำอะไรลงไปบ้างเดี๋ยวรอนิกกี้มาดีกว่า
พี่ดุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับนิกกี้
เพิ่งกลับจากทำงานครับ
นั่นไง
หน้าเหนื่อยเลยเห็นน้องก้อยถ่าย story พี่ดุ๊กตั้งแต่เช้าแต่พี่ไม่ยอมให้ผมเข้าบ้าน
เอ้าก็จะให้เซอร์ไพรส์ไงดูพร้อมกัน หน้าบ้านนี้ของน้องก้อย
อันนี้คือพี่ดุ๊กทำให้น้องก้อยเหรอฮะหรือว่า
แล้ว ใช่นิดเดียววันนี้น้องก้อย
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
<laughs> เข้าไปดูไหม
สวยแน่เลยสวยแน่เลยอ่ะ
ไปดักเลย
โหสวยเลย
เอ้ย มา
น่ารักมาก
ก็ยังไม่เห็น
น่ารักเลยน่ารักมากครับพี่ดุ๊กขอบคุณครับพี่
ครับผม
น่ารักมาก
อันนี้เป็น ที่นั่งเป็นเหล็กสไตล์ของมันเนี่ยมันเป็น tropical modern modern tropical อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็คือจะเป็นไม้แบบร้อนชื้นเพราะตรงนี้มันจะร่มอนาคตมันจะร่มนั่นพวกนี้มันจะปรับตัวไประยะหนึ่งนะครับอาจจะมีเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากสลับกันไปแต่ว่าลุ้นว่าอันไหนที่มันปรับตัวอยู่แล้วมันก็จะอยู่ยาว
ครับ ครับ ครับงั้นผมขอถอดหน้ากากแล้วกันเดี๋ยวไม่เห็นว่าผมยิ้ม
<laughs> ส่วนตรงนี้มันได้ดูแลง่ายมันเป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็เป็นสวนหิน
น่ารักเลยอ่ะ ครับ
นะ
อันนี้ไปดูครับผมทำอะไรผมเลี้ยงปลาได้ไหมหรือว่าไม่ได้
เลี้ยงได้แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งทำเสร็จน้ำมันยังไม่ได้ปรับตัวมันยังขุ่นอยู่เพราะฉะนั้นรอสักระยะหนึ่งแล้วก็ควรจะเลี้ยงด้วยนิกกี้เพราะว่า
แล้ว
มันจะได้ไม่มียุงแบกหินเองเลยนะหินก้อนใหญ่ก้อนเล็ก
ได้เอาไหม จริงเหรอพี่ แต่ตาดูล้าเลยอะหรือระหว่างรอก้อยผมพาพี่ไปนวดไหมล่ะสบายเลย
ไม่รอแล้วพี่จะกลับบ้านไปนอนแล้ว
น้องก้อยวิดีโอคอลหน่อยสิเพราะว่าให้ดูสวนอยู่กับพี่ดุ๊กเนี่ย
สวนเสร็จแล้วนะ
จ้าเจอพี่ดุ๊กเมื่อเช้าอยากดูอ่ะอยากเห็นอยากดู
<laughs> ปาม
นี่ นี่ดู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 นี่
มีสะพานข้ามน้ำ
เป็นไง น่ารักมากนี่น้ำตก
แล้วก็สวนหินอย่างที่น้องก้อยอยากได้พี่ก็ปูให้รอบบ้านเลยนะ
ขอบคุณมากครับพี่ดุ๊กครับ
ครับผม
โอ้
นี่
ย
โอ้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีดูดิหลังบ้านเห็นไหม
ได้เราปูหมดเลยโอ้ยน้ำตกเดี๋ยวเราจะรอน้ำมนต์ใช่ไหมจ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ความสะอาดตัวเอง
ใช่ใช่แล้วค่อยเอาปลามาปล่อยเนาะ
พี่ดูขอบคุณนะคะชอบมากเลยน่ารักมากเลย
น้องแล้วก็ไฟต้นไม้เปิดปิดเองนะพี่ดุ๊กบอกแต่มีแต่คนบอกต้นไม้สวยครับพี่ดุ๊กคนมาบอกต้นเนี่ยสวย
ครับ ครับ สมเด็จแดงตัวนี้ฟอร์มสวยแล้วก็เขาบอกเป็นไม้มงคลด้วยนะ
ใช่ไหมครับ แต่ตั้งแต่เอาต้นคูณออกแล้วเป็นเสม็ดแดงอ่ะเหมือนงานผมน้อยลงนะ
ไอ้ <laughs> จริงเปล่า
จริง
อย่าไปแก้พี่ดอก
ไอ้นิกกี้
<laughs> โอเคน้องบ๊ายบาย
ฮะ ครับทำงานเถอะลูก
ค่ะโอเคค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
ต้นคูณอ่ะงานเยอะมาก จริงๆไอ้พวกงานพรีเซนเตอร์ติดต่อมา
นิกกี้
cancel หมดเลย <laughs> เราเนี่ย
อยากให้พักเห็นน้องเหนื่อย
โอ้ยบีบคอบีบคอ
เห็นน้องเหนื่อย
บีบคอ
เนี่ยมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่พี่ตั้งใจมากๆก็คือเรารู้ว่าเรานั่งทำงานอยู่ตรงนี้มองไปแล้วจะได้เห็นน้ำเห็นเขียวๆคือจังหวะที่พี่วาง
ครับ ครับ
น้ำเนี่ยจะเป็นจังหวะที่เห็นจากมุมนี้พอดี
ดีเลยครับเพราะผมก็ชอบนั่งตรงนี้
เวลาแบบว่าพักสายตาก็หันไปมองน้ำตกหน่อย
นี่
นะสะพานเชื่อมจากนี้เลยรับแขกปุ๊บเข้ามาเลย
ครับ เข้าห้องเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมีตรงไหนคิดว่ารอดไม่รอดเดี๋ยวไปถามไปหา
ถ่ายรูปได้ได้เลยด้วยความยินดี
พี่ดุ๊กครับพี่ดุ๊กครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ดุ๊กครับ
ครับโอเค
ครับ